ไปแต่ละหม่องแต่ละทีนี่ถ้าเกิดปัญหาทุกอย่างเนี่ยครับถ้าปัญหาบ่หนักเกินไปอย่างรถยางแตกรถเสียรถห่างรถพังเบานนท์เป็นคนเคลียร์นะครับยางแตกเปลี่ยนยางรถห่างมาได้บ่ใช้เวลาจักโมง ถ้าว่าใช้บ่ได้ออย เบานนท์เป็นคนเคลียร์นะครับยางแตกเปลี่ยนยางรถห่างมาได้บ่ใช้เวลาจักโมงถ้าว่าใช้บ่ได้มาบ่ถูกนะครับก็ได้เอารถประสานงานเช่ารถนะครับถอยของเข้าหน้างานรถคันมันห่างก็เอาเข้าอู่ก็สิเป็นจั่งซี้แต่ถ้าว่าปัญหาที่ ที่บ่สามารถแก้ไขด้วยตนเองได้ก็ประสานทางหัวหน้านะครับนี่ก็ไปจะไปตามสายงานแม่ การเฮ็ดงานสายงาน นะครับซึ่งภาพรวมทั้งเบิดนะครับก็มีนัดเนา น้องออยเบานนท์เป็นผู้เบิง ครูต้อยเบิงแดนเซอร์เอาเบิงคอนวอยเบานนท์เบิงภาพรวมทั้งเบิด การเฮ็ดงานก็ไปตามสายงาน นะครับที่ตั้งบ่แล้วก็ไปหานัดเนา นั่งร้านตั้งบ่ได้ไปหานัดเนาไฟติดบ่ได้ก็ไปหาหัวหน้าช่างไฟก็จะไปตามงานก็บ่ได้กระโดดข้ามขั้นตอน แต่ถ้าว่าหนักหนาสาหัสคือไปบ่ได้ไปบ่ถูกไปบ่เป็นนี่คือคือประสานทั้งหัวหน้าบอยเป็นผู้จัดการนะครับจะเป็นตามสายงานจั่งซี้แม่สายงานของของทางวงนะครับ ที่แม่เห็นนะครับแม่เห็นความอลังการยิ่งใหญ่ซื้อบัตรเห็นฉากแสงสีเสียงอลังการนี่คือเบื้องหลังนะครับจะมีสายงานแต่ละสายงานในการติดต่อประสานงานนะครับนู่นนี่นั่น ก็สิเป็นระบบวางเป็นระบบระเบียบนะครับการตรวจเช็คคนงานผู้ใดขาดงานผู้ใดบ่เฮ็ดงานผู้ใดลาผู้ใดเจ็บป่วยนี่ก็จะมีทุกอย่างนะครับเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลย นะครับในการเดินทางออนทัวร์แต่ละรอบแต่ละสายซึ่งทั่วกรุงเทพมหานครนี่ถ้าเราเดินทางไกลนี่จะ จะพักรถสามทอนสามทอดนะครับยังมาจากอุดรมื้อนั้นกับสี่รอบเลยหกร้อยกว่ากิโล นะครับพักสี่รอบเจ้าบ่ต้องเขี่ยวรถเด้อพ่อ คือก็คือต้องทำสัญญาตกลงเว้าจากันก่อน ต้อง save ระบบทั้งเบิด save คนงาน save อุปกรณ์การแสดงทุกอย่างถ้าเจ้าบ่เจ้าจอดนอนบ่ได้เคี่ยวได้ขอด นะครับ ก็สิเป็นตามสายงานจั่งซี้แล้วก็จะมีการรายงานในตนะครับยัง ยัง มีกลุ่มคอนวอยมีกลุ่มภาพรวมมีกลุ่มคณะนะครับในแต่ละสายงานก็จะมีกลุ่มหัวหน้านะครับก็จะมี ตามประสานงานแต่ละ สายนะครับ ก็สิมีการส่งอัปเดตตลอดอย่างการเดินทางนี่อัปเดตตลอดวันนี้เติมน้ำมันครับเติมน้ำมันเสร็จประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็สิส่งถามข่าวกันว่าฮอดไส รถแต่ละคันนะครับจะมีชื่อแต่ละคันนี่ก็จะมีชื่อเบิดอย่างคันเขียวจั่งซี้รถฉากนะครับอย่างผ้าคลุมนี่รถจอจะมีผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารประจำไปนำทุกคันเบิดในกรณีที่รถเกิดปัญหารถเสียรถห่างรถดับหรือเกิดปัญหาก็จะเป็นผู้โดยสารซอยเหลือคนขับ นะครับวางเป็นระบบระเบียบเบิดซุอย่างแม่นะครับบ่แม่นว่า